สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิป random ค่ะ หลังจากไม่ได้ทำมานานแล้ว วันนี้นะคะรักชอบนะคะ จะขอพลังงานดีๆจากพี่ไพ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ไพ่นะคะจะมอบพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆๆอะไรให้กับเรานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าเองนะคะ ขอพลังงานดีๆจากพี่ไพ่เพื่อส่งเสริมพลังงานของเราทุกคนนะคะ ขอพลังงานดีๆนะพี่ไพ่ คิดถึงแรนดอมมาก ว้าว ใบแรกก็ Temperance เลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังมีคนที่ปรับเปลี่ยนพลังงานอยู่ค่ะ พลังงานร้อนและพลังงานเย็นนะคะ ไฟกับน้ำ กำลังพัฒนาพลังงานภายในกันอยู่ The Moon ใบที่สองนะคะ เป็น The Moon ใบที่สาม ราชินีถ้วย ใบที่สี่ เจ็ดถ้วย ใบที่ห้า อัศวินเหรียญ แม่ แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ของเรา อัศวินเหรียญ วันนี้ขอสัก8ใบแล้วกันนะคะ กล้องน่าจะเต็ม8ถ้วยก็มา 9เหรียญค่ะ ใบสุดท้าย ใบที่8 6ดาบ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนะคะ เพื่อให้ได้เห็นไพ่ทั้งหมดชัดๆ
พลังงานแรนดอมนะคะ พลังงานจากพี่ไพ่นะคะ วันนี้นะคะ พี่ไพ่อยากบอกว่า ทุกคนกำลังพัฒนาตัวเอง พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณภายในค่ะ พัฒนาความรู้สึกภายใน กำลังปรับสมดุลทางด้านอารมณ์และความรู้สึก แล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเองอะค่ะ ให้มั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวกที่มากขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวลใช่ไหมคะ คุณจะออกจากสถานการณ์ความเครียดความวิตกกังวลนั้นได้ค่ะ มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ แล้วพอมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความรู้สึกอะ คุณจะมีความรู้สึกที่ยิ่งมั่นคงกว่าเดิม มีอารมณ์ที่มั่นคงกว่าเดิม แล้วคุณก็จะรู้ว่าจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการอ่ะมันคือสิ่งใด แล้วอะไรนะคะที่มันตอบโจทย์ความรู้สึกของคุณค่ะ มีราชินีถือถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยเนี่ย คุณกำลังจะได้พบกับความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกเติมเต็มในหัวใจของตัวเอง ความสุข ความอ่อนโยน ความใจดีมีเมตตานะคะ ทั้งนี้นะคะ คุณอาจได้รับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือจากผู้หญิงหนึ่งคนก็ได้นะคะ พลังงานนะคะเพื่อนๆ หรือจะเป็นตัวเพื่อนๆเองก็ได้นะคะ เนี่ยถ้าเป็นไพ่บุคคลใช่ไหมคะ มีขึ้นมาทั้งอัศวินถือเหรียญ แล้วก็ ราชินีถือถ้วยนะคะ อยู่ที่ว่า เพื่อนๆน่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายอ่ะ เพื่อนๆก็จะ มีพลัง มีใจที่มุ่งมั่นที่จะหาเงินหาทอง กำลังสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่ กำลังหาเส้นทางการหาเงินหลายๆทางอยู่ค่ะ เพื่อเพื่อนๆนะคะ จะได้แบบ มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ดูแลครอบครัวของเพื่อนๆ ดูแลตัวเพื่อนๆเอง แล้วก็ดูแลคนเพื่อนๆรักนะคะ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆที่เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆนะคะ มีบุคลิกนิสัยนะคะ เป็นธาตุดินก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะมีอุปนิสัยเหมือนกับอัศวินถือเหรียญเนี่ย แปลว่าเพื่อนๆนะคะกำลังมุ่งมั่นหาเงินอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ มีอุปนิสัยไม่ว่าชายหรือหญิงนะ เป็นราชินีถ้วย หรือว่าเป็นบุคลิกที่ผสมกันนะคะ ทั้งสองแบบอะค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็กำลังหาความสุขให้ตัวเองนะคะกำลังมองดูความฝันของตัวเองอยู่ ว่าฝันไหนกันนะ ที่เราอะอยากจะหยิบขึ้นมาทำก่อน ฝันไหนกันนะ ที่เราอะจะนำมาทำให้เป็นจริง เพื่อนๆนะคะกำลังจะค้นหาความฝันที่จะมาเป็นเป้าหมายของเพื่อนๆค่ะ เหมือนคลิปก่อนที่แล้ว เพื่อนๆนะคะ น่าจะมาฟังคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมรับฟังคลิปของช่องรักชอบค่ะ หรือถ้ามาเป็นเพื่อนใหม่นะคะ ก็แปลว่าเพื่อนๆโดนคลิปนี้ดึงดูดเข้ามานะคะ ถ้าเพื่อนๆโดนคลิปนี้ดึงดูดเข้ามาแล้ว พี่ไพ่ก็อยากบอกเพื่อนๆว่า คุณน่ะออกจากความเครียดได้นะ ออกจากความคลุมเครือได้นะ ออกจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันบดบังจิตใจของคุณนะคะ ให้มันหม่นหมอง มีแต่ความคิดมาก มีแต่ความรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างอะที่มันติดอยู่ในใจอะ <coughs> มีอะไรบางอย่างที่ติดใจอยู่ แต่เราก็ไม่รู้ในสถานการณ์ ดังนั้นนะคะ อย่าคิดมากค่ะ อย่ากังวล ตัดความรู้สึกเหล่านั้นออกไป ออกไปเลยค่ะ ความรู้สึกนี้ ให้คุณนะคะ อยู่อย่างมีความสุข ถ้าใครที่ยังโสดอยู่นะคะ เป็น9เหรียญอะ โสดอยู่แบบ9เหรียญ รอ1เหรียญขึ้นมาเติมเต็มนะคะ คุณอาจจะเจอราชินีถ้วย ผู้หญิงที่แสนจะอบอุ่น ใจดี อ่อนหวาน อ่อนโยน เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นผู้หญิงที่ ทนุถนอมดูแลใจคุณเป็นอย่างดี หรือคุณจะเจอกับผู้ชายที่เก่งขยันหาเงิน มีความมั่นคง สุขุมรอบคอบ แล้วก็รักใครรักจริง มีความหนักแน่น มีภาวะความเป็นผู้นำ มีความสุขุม แล้วเวลาคนคนนี้รักคุณเขาจะมองแค่คุณเพียงคนเดียว เขาจะไม่ไปดูที่คนอื่นเลย เขาจะไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยนะคะ เนี่ย พลังงานของไพ่วันนี้ พลังงานของพี่ไพ่วันนี้ค่ะ มีแต่ความ ซื่อสัตย์ใจดีจริงใจอบอุ่นนะคะ ไม่มีพลังงานที่แบบ มันแย่ๆเลยนะ อาจจะมีแค่ความกังวลและความคิดมาก คิดมากเกินไป การคิดเยอะ การใช้อารมณ์และความรู้สึกที่มากเกินไป จนมันทำให้เราอะค่ะ เสียสมาธิ เท่านั้นเองเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิ ภาพผู้หญิง9เหรียญเนี่ยค่ะ เขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วกว่าเขาจะมายืนอยู่ที่9เหรียญเนี่ย เขามีความอดทนพยายามขนาดไหนในการทำงานหาเงิน มันหมายถึงความมุ่งมั่นและความมานะอดทนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังอะค่ะ มีความอดทน มีความมุ่งมานะ มีความพยายามในการหาเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคด้วย ขอให้เพื่อนๆนะคะ ลอยสิ่งเก่าๆ ลอยความรู้สึกแย่ๆ ลอยสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะ ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ต่อความรู้สึกของเพื่อนๆแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ทิ้งมันออกไปค่ะ เอามันออกไป อย่าง6ดาบเนี่ยค่ะ อาจจะหมายถึงคำว่าวิถีแห่งความสบายใจค่ะ เส้นทางสู่ความ การหลุดพ้นทุกข์ เส้นทางสู่ความพ้นทุกข์อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามันเป็นวิถีแห่งการละสิ่งที่ทำให้จิตใจของเรานะคะ ไม่มีความสุข ไม่มีอิสระ หรืออาจจะเป็นกิเลสหยาบๆนะคะ อย่างเช่น ความโกรธ ความโลภ แล้วก็ความหลงนะคะ หรือกิเลสนะคะ ที่มันละเอียดขึ้นกว่านี้ ก็คืออย่าเห็นผิดเป็นชอบนะคะ แล้วก็อย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ให้เรานะคะพยายามละอัตตาและตัวตนของเรานะคะ โอ้โห แต่ละอัตตาและตัวตนเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะ เพื่อนๆจะต้องทิ้งมันออกให้ได้นะคะ สิ่งที่มันไม่ดีอะ แล้วก็ให้เรานะคะ ฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนการมีความสุขได้ด้วยตัวเองแบบ9เหรียญค่ะ ฝึกฝนตัวเองให้มีความสุขด้วยตัวเอง ให้มีทัศนคติที่ดี ให้ทำอะไรนะคะ ก็นึกถึงว่าเราอะมีความสุขนะ เราอะอยู่บนเส้นทางแห่งความสบายใจ และด้วยความสบายใจเหล่านั้น มันจะสร้างโชค สร้างเงิน สร้างโอกาส แล้วก็ทำให้พบเจอกับคนที่พร้อมจะมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีของเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนเมตตา คนที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ แถมทั้งยังพัฒนา จิตวิญญาณภายในของเพื่อนนะคะ ให้เติบโตยิ่งขึ้น พัฒนาการตื่นรู้ พัฒนาความรู้สึก ให้กลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น ให้เป็นคนที่ออกจากความวุ่นวายใจได้อย่างเร็วขึ้นค่ะเพื่อนๆ ช่องรักชอบนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะคะว่า คนเราน่ะ ยิ่งโตขึ้นยิ่งพัฒนาตัวเอง ยิ่งผ่านการเรียนรู้ ยิ่งผ่านการทดสอบ ไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคทางความคิด ปัญหาที่ตัวเองอะสร้างขึ้นมาหรือว่าคนอื่นมาสร้างปัญหาให้ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความมั่นใจว่า สิ่งที่เพื่อนๆเป็น สิ่งที่เพื่อนๆทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วมันก่อให้เกิดความสุขกับเพื่อนๆ สร้างความฝัน แล้วก็เป้าหมายให้กับเพื่อนๆ จนเป็นเงิน เป็นงาน เป็นความมั่นคงให้กับเพื่อนๆได้ ขอให้เพื่อนๆนะคะทำต่อไปอย่างมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งใจไว้เลยว่าเพื่อนๆน่ะ เป็นผู้ที่มีความสุข เป็นผู้ที่มีความสำเร็จได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะยังโสดอยู่ หรือว่าเพื่อนๆจะมีคู่แล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะได้พบเจอกับคนรักแล้วหรือไม่ ขอให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะคะว่า ความสุขอยู่ที่ตัวเราเป็นคนกำหนด ความสุขเริ่มต้นได้ที่ตัวเราค่ะ แล้วทัศนคติที่ดี ก็จะนำพาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนค่ะ โอ้ยวันนี้แบบ ตื่นเต้นไม่ได้ทำแรนดอมนานคลิปนี้แบบ พูดกุกกุกกักกักลิ้นพันกันบ่อยมาก ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ผู้อ่านนะคะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ พัฒนากายใจ แล้วก็จิตวิญญาณนะคะ ให้สมดุลมั่นคงและมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังดังสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ถ้าอยากเจอความรักที่ดี ขอให้ได้เจอความรักที่ดี ถ้าอยากพบช่องทางการเงินที่มีมากมาย ก็ขอให้มีโอกาสมากมายเข้ามารายล้อมในตัวเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากมีความหวังความฝันที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย ก็ขอให้ความหวังความฝัน และได้สำเร็จเป้าหมายโดยเร็วพลันทันทีนะคะ ยังไงแล้วช่องรักชอบขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ